สวัสดีครับกลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราว ของแบงค์เก่านะครับหรือแบงค์หายากนะที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาและสะสมไว้นะครับในวันนี้นะครับอีกเช่นเคยผมมีแบงค์แบบเก้าเนี่ยจะมาแนะนำมาพูดคุย กันนะครับโดย แบงค์ที่ผมจะนำมาพูดคุยกันนั่นคือแบงค์ ยี่สิบบาทแบบเก้านะครับ ซึ่งธนบัตรแบบเก้านั้นนะครับอย่างที่บอกเป็นธนบัตรที่เรียกว่า จัดพิมพ์นะครับขึ้นมาในช่วง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเนี่ย เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับใหม่ๆนะครับในช่วงวัน วันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องจัดพิมพ์ธนบัตรแบบเก้าขึ้นมานั้นนะครับเนื่องจากธนบัตรแบบแปดในช่วงนั้น มีการแพร่หลายของธนบัตรปลอมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ ต้องมีการผลิตธนบัตรนะครับแบบเก้าขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนนั่นเองนะครับธนบัตรแบบเก้าที่ผลิตขึ้นมาก็ผลิตโดยบริษัท โธมัส เดอ ลารูนะครับประเทศอังกฤษ ซึ่ง ธนบัตรแบบเก้านั้นนะครับ เราจะเห็นว่า ด้านหน้าของธนบัตรนะครับจุดสังเกตเลยนะครับด้านหน้าของธนบัตรบริเวณ บริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น ภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับตรงนี้จะเป็นภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ใน ในพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่ง ตามประวัตินั้นสร้างใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้า เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อให้เป็นมหาปราสาทที่เฉลิมพระเกียรติยศนะครับตามโบราณราชประเพณีนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับสร้างใน รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกเช่นกันเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ ภายในจะ ประดิษฐานพระที่นั่งพุทธานะคะกาญจนสิงหนนะครับ และ นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในนามของ พิพิพิธภัณฑ์นะครับรัฐสภา นะครับ ก็ได้ ภาพนี่คือภาพธนบัตร ธนบัตรยี่สิบบาทนั้นนะครับ ธนบัตรยี่สิบบาท ประกาศ ใช้นะครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับขนาดของธนบัตรมีขนาด แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับคูณ สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับจะเห็นว่าธนบัตร ยี่สิบบาทนั้นมีขนาด ที่ใหญ่กว่าธนบัตรหนึ่งบาทนะครับแบบเก้าดู ผมจะเทียบเคียงให้ดูจะเห็นว่าใหญ่กว่ากันนะครับมีขนาดกว้างและยาวกว่ากันค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ภาพด้านหลังจะเหมือนกันเลย โอเค เบื้องต้นนะครับวิธีการดูว่าธนบัตรนะครับยี่สิบบาท แบบเก้านั้นนะครับปลอมหรือไม่ปลอมให้ดูตรงนี้นะ เบสิกพื้นฐานเนี่ยจะส่องนะครับส่องกับ ไฟนะครับหรือดวงอาทิตย์นะครับจะเห็นเป็นรูป พระบรม พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ นี่ ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน เนื่อง เนื่องจาก ธนบัตรนะครับในเซตแบบเก้าทั้งหมดเนี่ยเป็นถือว่าเป็นธนบัตร จุดเริ่มต้นนะครับของธนบัตร ในรัชกาลที่เก้า ทั้งหมดเลย นะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพราะนั้น ถามว่า มูลค่าหรือราคานะครับของธนบัตร ใบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะก็ตอบได้เลยว่ามูลค่า มากกว่าหน้าธนบัตรแน่นอนนะ อย่างยี่สิบบาทใบนี้นะครับมูลค่าก็ เกือบพันนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็น ยู เอ็น ซี เลยคือไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานคืออะไรคือคุณภาพธนบัตรครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพธนบัตรครบถ้วนเลย มูลค่า ก็จะตก พันกว่าบาทพันอัพนั่นเองนะครับ และยิ่งถ้าเลขหมวดหมู่หรือเลขบริเวณตรงนี้นะครับเป็นเลขสวย นะครับ เป็นเลขสวยเลข ตองเก้านะครับ อย่างเก้า หกตัวนะครับห้า หกตัวหนึ่ง หกตัว เลขเรียงกันเลย ยิ่งจะเพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรเก่าเหล่านี้นะครับบางคนบอกว่า ธนบัตรพวกนี้ เก่ามากแล้วนะครับและใช้เรียกว่าใช้จับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนใช้จับจ่ายใช้สอยไม่ได้ทำไมจึงมีมูลค่าในวงการการสะสมนะครับใน การสะสม ธนบัตรก็ตามแบงก์เก่าก็ตามนะครับของพวกนี้เนี่ยเป็นคุณค่าของเรื่องราวและความทรงจำ และแต่ละใบเนี่ย นะครับ เป็นตัวเลขเฉพาะนะที่ใบนั้นมีตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวมีหมวดนี้หมวดเดียวเท่านั้น ไม่มีหมวดอื่น ทำให้มูลค่าของธนบัตร เพิ่มตามกาลเวลาและการหายากนะครับยิ่งหายากมากเท่าไหร่ ธนบัตรใบนั้น ก็จะทรงคุณค่าและ ราคาสูง เมื่อนั้นนะครับ โดยเฉพาะ ธนบัตรนะครับที่ เรียกว่าผ่านยุคสมัยหรือ ผ่าน เวลามานานนะครับ อย่างพวกธนบัตรแบบเก้า ชุดแบบเก้าทั้งหลายผ่านช่วงเวลามานานราคาไม่ได้เป็นไปตามหน้าธนบัตรยี่สิบบาทแบบนี้ไม่ใช่ราคาทวีคูณเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเท่านะครับบางทีก็เป็นร้อยเท่าเลยด้วยซ้ำไปนะ นั่นเอง เอ่อธนบัตรของผมนั้นนะครับลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการนะครับกระทรวงการคลัง จะเป็นคุณสมหมาย ฮุนตระกูลนะครับ แล้วก็รัฐ ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคุณพิสุทธิ์ นะครับคุณพิสุทธิ์ นี่คือ ธนบัตร ยี่สิบบาทแบบเก้า ครับ อย่างอันเนี้ยสภาพ ถ้าผมตีไปง่ายๆก็คือสภาพประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเรียกว่าสภาพชำรุดแต่ยังมีมูลค่านะ ถึงแม้จะสภาพชำรุดบางคนบอกว่าเอ้ย สภาพมันขึ้นสนิมแล้วจะมีมูลค่าหรือเปล่านะหรือเป็นแค่เศษกระดาษผมบอกเลย ว่ามีมูลค่าครับ แต่ขอให้อยู่ในสภาพที่ เรียกว่าสมบูรณ์ของสมบูรณ์ในรูปแบบของการเป็นธนบัตรส่วนจะขึ้นสนิม หรือจะยับยุยี่นะครับก็มีมูลค่าแต่จะลดน้อยถอยลงนะไม่เหมือนกับ สภาพธนบัตรแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ โอเคนี่ นี่ก็ฝากไว้ด้วย นะครับ และธนบัตรแบบเก้า นั้น ยังถือว่าเป็นต้นแบบนะครับของ ลวดลายหรือสีของธนบัตรในรุ่นรุ่นต่อมานะครับที่พัฒนารุ่น กันต่อมาเรื่อยๆอีกด้วยนะครับอย่างแบงค์ยี่สิบเนี่ย ปัจจุบันแบงค์ยี่สิบ สีอะไรก็สีเขียวนะครับ อย่างแบงค์สิบบาท ปัจจุบันแบงค์สิบบาทสีอะไร ปัจจุบันรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเอารุ่นก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้ก็สี น้ำตาลหรือสีออกเอ่อสีน้ำตาลนะครับ เหมือนกันเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบต้นแบบนะแบงค์ แดงต้องเป็นสีแดงเอ่อแบงค์แดงต้องเป็นแบงค์ร้อยนะครับแบงค์เทาเป็นแบงค์พัน ประมาณนี้ โอเค ใครมีเรื่องราวจะติดต่อสอบถามนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ Facebook Bank Talk นะครับ Bank Talk